หมุนมาหมุนมาหมุนหมุน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้เด็กชายวาเลนไทน์จะโชว์การแสดงให้ดูนะคะ โอ้โห
เต้นพอเต้นจริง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 เต้นสวยเต้นสวยจริงจริงเต้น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 
เก่งมากเก่งมากเลย
เต้นเต้นเต้น
เก่งมากเลยค่ะ เออโอ้โห
จริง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  เต้นดีเต้นดี
เออเก่งเก่งเก่ง เก่งแล้วค่ะ
โ
โชว์ให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับวันนี้โอ้โห
เต้นเต้นเต้นสวยเต้นสวย จริงจริงเต้นสวยดีอ่ะเต้นดีเต้นดี เต้นดียกขาดีขาเออเอออ่ะอ่ะยกขาเออ
โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้โห
เต้นไหมเต้นไหมเปลี่ยนขาด้วยเปลี่ยนขาเปลี่ยนขาขาข้างหนึ่งติงติงติงเปลี่ยนขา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 เปลี่ยนเปลี่ยนขาเปลี่ยนขาเออเปลี่ยนขาเปลี่ยนขา
เปลี่ยนขาอีกข้างหนึ่งด้วยลูกเปลี่ยนขาอีกข้างหนึ่งเออ เออเก่งเก่งเก่งโอ้โห เก่งจังเลย
หมุนหมุนหมุน
ตาอ้วนเก่งมากวันนี้
หมุนมาหมุนมาหมุนมาหมุน
ไม่เคยไม่เคยฝึกให้ขึ้นเลยนะคะขึ้นเองเลย
หมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุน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  หมุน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  หมุนมาหมุนมาหมุนเออ หมุน
จำจำจำ ตบหัวอย่างนี้คือจำจำจำนะทำได้แล้วคือต้องจำจำจำ
ซ้ายหมุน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 
หมุนซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวา
หมุนซ้ายหมุนซ้ายหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนมาหมุนมาเออ หมุนมาหมุนมาเออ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 หมุนซ้ายเออจับจับนิ่ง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  นิ่งไม่เอา นิ่ง นิ่งครับนิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง
ต้องเชื่อฟังนะครับต้องเชื่อฟังพ่อนะ หนูต้องเชื่อฟังพ่อนะเป็นเด็กดีนะครับ เออเป็นเด็กดี
ครับ รอรอครับรอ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 สูงสูงรอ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 สูงนิ่งนิ่ง เออเก่ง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 เอารอรอมาสูงสูงรอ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 หน่อย
รอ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 อันนี้คือรอรอ
อ่ะมาหมุนหมุนหมุน
รอรอสูงสูงครับผม
หมุน หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนเออ ต้องเชื่อฟังพ่อนะเออหมุนหมุนอย่างนั้นแหละลูกเออ
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนเออ เอารอรอเนี่ยรอรอรอสูงหาด้วย
action รอเออ action รอนะครับเออ อ่าอย่างนั้นแหละเออรอมากเลยรอมากเลยเออเฮ้อ ตาอ้วนเอ้ย
นิ่งนิ่ง เต้นแม่แม่ก่อนละเต้นจริงจริงเต้นจริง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 เต้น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 ช่วยเต้นช่วยจริงจริงจริง
อือหือ
จริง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 
เออ ยิ้มด้วยนะยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วยครับ เออยิ้มหวานด้วยนะคะยิ้มหวานด้วยตาอ้วนยิ้มหวานด้วย
เก่งครับเก่ง
เก่งมากเลย เดี๋ยวจะได้ไปโชว์ให้ แม่จ๋าดูเด้อ เออดู
อ่ะรอครับรอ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 ลูกรอรอขาสวยรอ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 ยกมือ
action รอเออสูงสูงดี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 
อ่ะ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  เก่ง อ้าวหมดแล้ว
ดูทำหน้าทำตา สะบัดหูด้วย
อ่ะหมุนมาหมุนมาหมุนหมุนหมุนมาหมุนมาหมุนมาหมุนหมุนเออเออหมุนหมุนมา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 เออ อ่ะรอรอครับสูงสูง
action เรา
สูงสูงเออ เออนิ่งดี
action action เออ action อย่างนั้นเลยอืม จำจำนะครับจำจำนะ action รอทำไงนะ
อุ้ย เต้นให้แม่ดูก่อนเต้นสวยจริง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 นี่ก็จริงจริง จริงจริง
อันนี้คืออันนี้คือท่าที่น้องชอบที่สุด <laughs> น้องชอบเต้นที่สุดนะ
เปลี่ยนขาเปลี่ยนขาเปลี่ยนขา
เออเปลี่ยนขาด้วยอืมเก่งเก่ง
อ่าเก่งครับผมอ่ะ นิ่งนิ่งลูกแมวนิ่ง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 ของโน้ตนิ่งของโน้ตเออนิ่ง นิ่งนิ่งเออนิ่งเอานิ่ง
<laughs> นิ่งแต่ว่าหันมือมาหาพ่อนะ
นิ่งครับนิ่ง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 
นักเรียนต้องเชื่อฟัง เออนักเรียนต้องเชื่อฟังคุณครูนะ
นิ่ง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 
นิ่งก็คือนิ่งนะครับเออนิ่งนะอย่างนั้นนะดูทำหน้า เอายังไงขาจะลงมาแล้วละข้างหนึ่ง
มาลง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 มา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 ลงมาลงมา
อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆลงมาลงมา
เออกลัวตกนะมีการกลัวตกนะ
เออนิ่งนิ่งนิ่งเออนิ่งนิ่งเอ
เออ
ทำ
ต้องหัดขึ้นรถไว้
นะ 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 นะเออโอ้ย โอ้ยเออ
เก่งเก่งเก่งโอ้โหผายลมออกมาด้วยนะ <laughs> วันนี้คุณแม่ไม่อยู่นะคะน้องวายอยู่อยู่คนเดียววันนี้
ขอกล้วยสองลูกโยนให้
ต้องหัดให้แอบอยู่คนเดียวบ้าง
หมุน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  หมุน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 
หมุนหมุนหมุน
นั่งลงดูนะ นั่งลงนั่งลงรอครับ
อ่านั่งลง action รอสิเออตาอ้วนเก่ง อู้เพชรมงคลเก่งจังเลยเออ อ้าว action รอ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน <laughs> ผมอยากกินกล้วยอ่ะ ผมอยากกินกล้วยอ่ะ
นั่งลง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  นั่งลงครับนั่งลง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  นั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงเลยนั่งลงดีเออเออนั่งลงนะนั่งลงนะนั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงดีว้าย เอาขึ้นมาขึ้นมา เอาขึ้นขึ้นค่อยค่อยค่อย
โอ้โหถนัดแล้วนะ ถนัดแล้วการขึ้น เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเก่งมาก ผมจะโชว์ให้ดูยืนสองขาได้ไหมข้างบนน่ะนะ
ลงคว่ำ
<laughs>
ขามันไม่ใหญ่มันไม่มีอะไรหรอก
เออผมโตกว่าพ่อแล้วนะ สูงกว่าพ่อแล้วนะ เออ
หมุนหมุนหมุนครับหมุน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 เออหมุนหมุนหมุน
ไม่กลัวตกนะ ไม่กลัวตกเลยเก่งจังเลยหนูไม่กลัวตกเลย เออดูไม่กลัวตกเลยค่ะ เก่ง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 
หมุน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 แน่ไม่เอา
อยากลง <laughs> เออเก่ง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  เออหนูไม่กลัวตกเลย
หมุนหมุนเออเออหมุนหมุนหมุนเออเออหมุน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 เออ
เก่งมากเก่งมาก
นิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่งเออ นิ่ง เต้นเต้นเอาเต้นดีเต้นดีเออเต้นดีเอาเต้นดีเอา
เก่งเก่งเก่งเออเก่งเก่งเก่ง ถ้าถ้าเต้นนี่ผมชอบครับผมโอ้ เอาหมุนไปหมุนมาเอาหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาเลย เออเก่งจังเลยหมุนไปหมุนมา ไม่กลัวตกค่ะ ผมไม่กลัวตกนะครับ ผมชินแล้ว อือหือ วันนี้ผมเก่งนะผมอยู่คนเดียวนะครับ แม่ไปอยู่ป่าแล้ว ผมอยู่คนเดียวเลยวันนี้ ว้าว วิว โอ้โห ดูท่ายืน <laughs> ดูท่ายืนค่ะ ไม่กลัวตกนะเมื่อก่อนนี้กลัวตกเดี๋ยวนี้สบายเลย เอาไม่ลงมานะ จะอยู่บนนั้นบ่ ไม่ลงบ่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ น้องวาเลนไทน์ขอลาแม่ๆทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ